ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อะไรที่เป็นของเรามันก็จะวนกลับมาหาเรา อะไรกันเหรอไปดูกันเลยครับ นี่มันสำปะหลังถ้าเพื่อนๆจำกันได้ของคุณพ่อเลียมอบทมเนาะบ้านน้ำโจร เนาะตรงนี้มันอายุประมาณ ลงเดือนเมษาเนาะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาน่าประมาณ3เดือนนะครับ เพื่อนๆดูความสูง3เดือนทุกคนคิดว่าไงครับมัน3เดือนเนาะผมสูง180กว่า นี่จะท่วมหัวผมแล้ว3เดือน นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูลักษณะใบลองเข้ามาไม่รู้มีไฟหรือเปล่านี่ แปลงนี้ของคุณพ่อเลียม เนาะผมจะให้ดูลักษณะใบนะครับ ตัวนี้
Wow.
ใช้รองพื้นนะครับ ใช้ปุ๋ยราชากระต่ายรองพื้น เนาะแล้วก็ฉีดฮอร์โมนเดอะฮักนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามตัวให้สังเกตใบ นะครับ ดูใบเพื่อนๆคิดว่าไง3เดือนใบสวย ใบไหม้นี่แทบไม่มีเลย นะครับ ลองดู ลองแพนไปทางโน้นดูนะครับ ดู คิดว่าไงครับ3เดือน เนาะรองพื้นไป นะครับ ตัวนี้แล้วก็ยังไม่ได้หว่านอะไรต่อเลย นะครับ อีกประมาณ4เดือน 3-4 เดือนเนาะคุณพ่อถึงจะขุดเดี๋ยวเวลาขุดเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าผลผลิตเป็นไง ใช้ปุ๋ยราชกระต่ายรองพื้น เนาะเพื่อนๆคิดว่าไง มันอายุ3เดือนดูใบนะครับ ดูลักษณะต้น คิดว่าไงครับ แต่ผมอะ นี่ดูก็ดูเอาครับน้องๆนะครับ ราคานี้นะครับ คุณภาพแบบนี้ เนาะ ลองดูเอานะครับ ได้แบบนี้ โคตรเท่ครับน้องๆ3เดือน ให้ดูใบนี่ไปเด็ดยอดเข้ามาอีก ให้ดูลักษณะยอดนะครับ ใบเสียนี่แทบไม่มีเลย เนาะขออนุญาตคุณพ่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้น3เดือน นี่ มัน3เดือน นะครับ เดี๋ยวให้ดูอะไรนี่3เดือน รองพื้น นี่มีหัวแล้วด้วยนี่ นะครับขออนุญาตคุณพ่อแล้วนะครับ ตัวนี้ เนาะราชากระต่ายรองพื้นมัน3เดือน นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงหัวแบบนี้นะครับ ของใครให้ใหญ่กว่านี้ไหมนะครับ ราคาแบบนี้คุณภาพแบบนี้ นะครับ